สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสาระดีๆ เรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพโดยเฌอเอมเภสัช Healthy Club สังคมแห่งการมีสุขภาพที่ดีนะคะจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์ก่อนนะคะ เราได้บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าทำแบบนี้ เสี่ยงต่อโรค ไม่ติดต่อแบบเรื้อรังแน่นอนนะคะ ทำแบบนี้แบบไหนล่ะ ย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ ดูที่ไหนล่ะคะ เพจเฌอเอมเภสัชค่ะ กดไลค์ด้วยนะคะ และอีกช่องทางนึงนะคะก็คือ YouTube ช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่าเฌอเอมเภสัชนะคะ อย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วจะไม่พลาดสาระสำคัญจากเราเฌอเอมเภสัชค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า เราจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการมีโรคประจำตัวแบบเรื้อรังนะคะ โรคประจำตัวแบบเรื้อรังในที่นี้ก็คือ ในกลุ่มตระกูล NCD นะคะ ก็คือเป็นโรคที่ไม่มีการติดต่อนะ แต่เป็นแบบค่อนข้างจะเรื้อรังนะคะ ก็เลยทำให้บุคคลที่เป็นกลุ่มโรคดังกล่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูง เบาหวาน ความดัน ไต มะเร็ง โรคอ้วนลงพุงแบบนี้นะคะ อาจจะต้องใช้ยาเป็นประจำติดต่อกันเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะนานนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ไม่อยากที่จะใช้ยานานๆนะคะ ติดต่อกันเป็นนานๆนะคะ ฉะนั้นเราก็จะต้องรู้จักวิธีการดูแลป้องกันตัวเองนะคะ เพื่อให้ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคดังกล่าวนะคะ วันนี้เราเฌอเอมเภสัชจะพาเพื่อนๆมาดูว่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรเพื่อเลี่ยงต่อการเกิดโรคดังกล่าวนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ พฤติกรรมอะไรบ้างล่ะคะที่จะต้องปรับเปลี่ยนเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรค ไม่ติดต่อแบบเรื้อรังนะคะ ก็คืออันที่หนึ่ง เพื่อนๆบางคนนะคะ เวลาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อันดับแรกเลยนะคะ มันได้ชิมอะไรก่อนหรอก มาเลยค่ะ น้ำตาสามช้อนอ่ะ น้ำปลาเขย่าเขย่าลงไป หรือบางทีก็เติมพริกไปสามช้อนสี่ช้อนอ่ะคนคนคนอ่ะแล้วค่อยชิม เอ๊ะมัน อร่อยหรือยัง ถ้าไม่อร่อยน้ำตาลใส่อีก อ่า อันนี้แบบนี้นะคะ เป็นปัจจัยเสี่ยงเลยนะคะ ที่ เพื่อนๆอาจจะได้รับปริมาณของน้ำตาลของโซเดียมนะคะ ก็คือว่าความเค็มจากน้ำปลาที่ท่านใส่เข้าไปอะค่ะ เครื่องปรุงที่เขาปรุงไว้ให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นอันที่หนึ่งหากเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดโรคไม่ติดต่อแบบเรื้อรังนะ ก็คือว่าอันที่หนึ่งเลยนะคะ ชิมก่อนปรุงนะคะ ชิมดูซิว่ามันโอเคหรือยัง ถ้าสมมติว่าโอเคแล้ว ท่านก็ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมนะคะ อันที่สองก็คือ เอ่อ หลีกเลี่ยง การ ที่กินอาหารประเภท มันเยอะๆค่ะ อย่างเช่นหมูสามชั้นนะคะ ก็ควรจะไปกินเนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะคะ เนื้อที่เพื่อนๆควรจะต้องรับประทานนะคะ ก็อาจจะเป็นเนื้อที่ย่อยง่ายนะคะ อย่างเช่นเนื้อไก่นะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าท่านมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคเกาต์อยู่หรือเปล่านะคะ หากบางท่านนะคะ มีภาวะกรดยูริกสูงนะคะ ก็ไม่แนะนำที่จะรับประทานอาหารที่มีกรดยูริกสูงนะคะ นั่นก็คือสัตว์ปีกรวมถึงไก่ด้วยนะคะ เนื้อต่อมาก็คือว่า สามารถที่กินเนื้อปลาได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะต้องดูด้วยนะคะว่าตัวเองมีประวัติแพ้ อาหารประเภทไหนอยู่บ้างนะคะ ต่อมานะคะก็คือว่าควรจะ ทำกับข้าวอะค่ะ ด้วยวิธีการที่ไม่ใช้น้ำมันนะคะ ไม่ใช้น้ำมันอย่างไรใช่ไหมคะ ก็คือว่าหลีกเลี่ยงการผัดการทอดนะคะ หันไปใช้วิธีการต้มการนึ่งการยำการแกงแทนนะคะ เพื่อลดปริมาณไขมันที่อาจจะได้รับจากน้ำมันนั่นเองนะคะ อันต่อมานะคะก็คือลดการใช้น้ำปลาเกลือและเครื่องปรุงรสนะคะ หันไปใช้เกี่ยวกับสมุนไพร หรือเครื่องเทศในการปรุงอาหารแทนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะก็คือ เดี๋ยวนี้สมัยนี้นะคะ เวลาที่เราจะทำกับข้าวอย่างเช่น ทำไข่พะโล้ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเครื่องเทศสำหรับที่จะทำไข่พะโล้นะคะ เพื่อให้เรามาปรุงเองนะคะ กับ ที่เป็นผงพะโล้แบบสำเร็จรูปอะค่ะ เราแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะเลือกเป็นเครื่องเทศที่นำมาปรุงเองนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นผงแบบสำเร็จรูปนะคะ เราอาจจะได้รับปริมาณของน้ำตาลนะคะ โซเดียมนะคะ ในปริมาณที่ค่อนข้างจะมากนะคะ แล้วเราก็มาปรุงอีกใช่ไหมคะ ก็อาจจะทำให้มันเกินลิมิตที่ควรจะได้รับไปได้นะคะ แต่หากท่านซื้อเป็นเครื่องเทศเอามาปรุงปรุงปรุงทำกับข้าวเองนะคะ รับรองว่าอร่อยเหมือนกับที่ท่านท่านต้องการเลยนะคะ อ่า อันต่อมาก็คือว่าควรจะหลีกเลี่ยงอาหารที่มีการแปรรูปนะคะ อย่างเช่นประเภทอาหารดอง อาหารแช่แข็งนะคะ อาหารตากแห้งนะคะ อย่างเช่น เนื้อแดดเดียวนะคะ ในนั้นนะคะเขาก็จะต้องปรุงอะไรให้มันกลมกล่อมอร่อยอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นก็หากท่านกินบ่อยๆนะคะ อาจจะทำให้ได้รับปริมาณของเกลือค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูงนั่นเองนะคะ แต่ไม่บอกว่าไม่ให้กินเลยนะ ถ้าหากท่านอยากกิน นานๆทีก็เอามาทำกินได้นะคะ อันต่อมาก็คือเคยไหมเวลาไปซื้อ ขนมปังอ่ะยกตัวอย่างอันนี้ง่ายสุดเลยนะคะ ว่าถ้าสมมติว่า เวลาเราซื้อขนมปังอ่ะมันจะมีขนมปังที่เป็นโฮมสวีทอะค่ะก็คือว่าเป็นแบบอ่า ยังไงเนี่ยไม่ใช่ขนมปังสีขาวอ่ะอ่ะถ้าใครนึกไม่ออกเนาะข้างถุงอ่ะเขาจะมี ฉลากที่เรียกว่า ทางเลือกสุขภาพนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะขนมปังอย่างเดียวนะคะ หากท่านไปซื้อ อาหารประเภทอะไรก็ตามนะคะ สังเกตฉลากที่มีคำว่าทางเลือกสุขภาพไว้นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะค่ะ อย่าลืมนำเอาไปทำกันด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ารู้แล้วแต่ไม่เอาไปทำท่านก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อแบบเรื้อรังได้เช่นกันนะคะ โรคนั้นก็คือความดันโลหิตสูง เบาหวาน ความดัน ไต มะเร็ง โรคอ้วนโรคพุงเป็นต้นนะคะค่ะ เราหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ หากท่านใดนะคะ มีคำถามเรื่องการใช้ยาและการดูแลสุขภาพนะคะ เชิญท่านเข้ามาปรึกษาเราในร้านเฌอเอมเภสัชได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆทางออนไลน์นะคะ ต้องการปรึกษานะคะ กรุณาลงทะเบียนก่อนทำการปรึกษาด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำการเก็บประวัติของท่านให้ถูกต้องนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราเฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ